ผมเลยถามว่าเอาสูพากันมาหยัง มันนี่หมู่ก็เลยบอกว่าก็มาถามมึงหาตัวพากันมาหว่านแห คือซุมหนึ่งไปสาปลาซุมหนึ่งไปหาหว่านแห
ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางน้องไผ่ ในยินว่าฝันแล้วครับ FC ครับผมน้องไผ่เพิ่นฝันอีหยังเนาะครับเนาะไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของน้องไผ่ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะแนวทางของน้องไผ่วันนี้จะได้ตัวไหนไปฟังน้องไผ่สิเว้าให้ฟัง หลังจากงวดที่ผ่านมาครับน้องไผ่บ่ฝัน ก็เลยบ่มีคลิปนะครับเนาะ มางวดนี้น้องไผ่ฝันแล้วท่านว่า ได้ลงมานอนได้ลงมาทำ อิหยังล่ะอันงานเพิ่นนะครับเนาะมีคนเสียชีวิตเพิ่นได้มาเฝ้าว่าหยังเพิ่นก็สินอนฝันคือยังไงกับบ่ฮู้นะครับเนาะ FC ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม ขอย้ำนะครับเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมักกะจัดขัดกะพานครับ FC ครับผมเอาไปฟังน้องไผ่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอาหวัดดีน้องไผ่
สวัสดีครับ
เอา หายหน้าหายตาไปตั้งโดน งวดว่างหันไปไสก็ลูกได้ยินข่าวว่า ไปวังอำเภอวังสามหมอป่ะ
ครับ
ไปเที่ยวที่ลูก
ครับ
เป็นยังไงไปวังสามหมอ ฝันดีบ่อยู่ทั้งพุ่น
บ่ครับ
ปู่พาไปเที่ยวบ่ <laughs> อันวัดเพิ่นอยู่พุ่นเป็นยังไงลูก
ก็ เย็นดี
เย็นดีอยู่วัดใหญ่บ่
บ่ค่อยใหญ่ครับ
เห็นแขบ่ลูกไปวังสามหมอ
บ่
เอ้า วังเป็นหมอได้ลูกมีอยู่หันสามหมอวังอันนั้นน่ะเพิ่นได้เล่าให้ฟังบ่
บ่ ผมไปอำเภอศรีธาตุ
อำเภอศรีธาตุติโอ้ยของแม่นน่ะบ่ฮอดวังสามหมอเนาะ บ่ได้แท้มันอยู่ศรีธาตุนี้ เห็นธาตุบ่ลูก
บ่
<laughs> อยู่วัดก็บ่มีธาตุ เอาไปเอามาเขียนอันนี้บ่ถูกอันกลับมาได้ยักมื้อแล้วลูก
ได้ แต่ผมจำบ่ได้ครับ
นี่ ได้ไปโรงเรียนบ่
ได้ไปอยู่ครับ
ได้3 มื้อ4 มื้อนี่เนาะ
ครับ
เป็นไงกลับมาอยู่พี่ฝันอิหยังลูก
วังอัน บุญเขาจีนว่าจะหาคำผมฝันว่าผมไปริมน้ำโขงครับ
ไปริมน้ำโขง
ครับ
ไปริมโขง
ครับ
ริมโขงทั้ง หนองคายพุ่นบ่
ครับ
ในความฝันน่ะ
ครับ
ไปกับไผลูก
ผมย่างไปวันนี้ผมไปพ้อหมู่ครับ ผมเลยถามว่าเอาสูพากันมาหยัง บัดนี้หมู่ก็เลยบอกว่าก็มาถามมึงหาตัวพากันมาหว่านแห คือซุมหนึ่งไปสาปลาซุมหนึ่งไปหาหว่านแห เนียนเขาก็เลยให้ผมหว่าน บัดนี้ผมหว่านไปผมมัน หว่านน่ะผมลงไปงุ่ม บัดนี้ผมไปถือไข่ เป็นไข่หน่วยสีขาวๆใหญ่ๆ
โอ้หว่านแหไปได้ไข่
ครับผมเลยอุ้ม อันกลับมาเฮียน บัดนี้จักใบโพธิ์ปลิวมาแต่ไสปลิวมาตกใส่หน้าผมผมเลยพลิกมันเป็นอัน เลข5ผมเลยตี0550
โอ้ใบโพธิ์ตกลงมาหั่นน่ะ
ครับ
เป็นเลข5
ครับ
ตกมาข้างๆไข่บ่ลูก มันอยู่ไหน
ตกมาซื่อหน้าผมครับ
มาซื่อหน้า โอ้ ก็ถึงว่าเจ้าของอุ้มไข่มา
ครับ
คิดว่าไข่ที่ได้มาไข่หยังลูก
ผมก็บ่ฮู้คือกัน
ว่าเป็นไข่พญานาคบ่ใหญ่บ่
ซ้ำ
โอ้หน่วยบักใหญ่เลย
ครับ
โอ้ เห็นอุ้มมาเลยว่าเถอะ
ครับ
โอ้อุ้มไข่มาบ้านเลย
ครับ
พอมาฮอดบ้านอะบัดนี้ใบโพธิ์มันตกมาติ
ครับมันปลิว
ลมพัดบ่
มันบ่มีลมครับมันขูลงมาเลย
โอ้ บักหลาก็เลยจับใบโพธิ์มาเบิ่ง
ครับ
เห็นเลขในใบโพธิ์บ่ติ
ครับ ผมก็เลยเอาไข่ไปวาง บัดนี้ผมก็เลยนั่งพักบัดนี้ผมไปอุ้มอีก ไข่มันเย็นขึ้นเย็นขึ้น แต่คือจังมันสิ ฟักออกแม้แต่หากผมมันเบิ่งบ่ทัน ผมตื่นก่อน
โอ้เบิ่งไข่บ่ทันตื่นก่อน
ครับ
บักหลาก็เลยว่าที่เห็นอยู่หันตัวเลขกันกับไข่หัน มันเป็นเลขหยังก่อน
เป็นเลข05
เลข05อ้าว ตัวเดียวเลย
ครับ
เม็ดเดียว อันตอนที่ไป ในบัดนี้หมู่ซุ่มที่มาจากกันน้ำโขงกันดิเขานำมานะบ่
บ่ครับเขาพากันแยกย้าย
โอ้แยกย้ายกันกลับเลย
ครับเพราะว่าได้ปลาพอแล้ว
โอ้หมู่ก็ได้อยู่
ครับ
แต่ว่ามีบักหลาผู้เดียวได้ไข่
ครับ
ได้ไข่หน่วยเดียวมาเลย
ครับ
โอ้อุ้มไข่ตรงต้นมา บัดม่านมาจังไดย่างมาบ่ขี่รถมา
ย่างมาครับ
ย่างมา
คือในความฝันมันน่ะน้ำโขงกับบ้านมันบ่ไกลกัน
โอ้ คล้ายๆว่ามันจะอยู่ริมโขง
ครับ
บ้านนี่อยู่ริมโขง
ครับ
ก็เลยไปเห็นหมู่ตึกแหหาปลาอยู่
ครับ
ไปขอวานนำเขาบ่
เขาเทมาให้
เขาเทมาให้ หว่านเลย
เขาบอกว่าเอาไผ่มึงหว่านดูเดี๋ยวซุ่มกูไปสาปลาผมเลยหว่านผู้เดียว
โอ้
ผมวานไปผมไปเลยงุ่ม ผมก็ว่ามันอีหยังสนอกที่แรกผมว่ามันเต่าบัดนี้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซ้ำเพีย
โอ้
ที่แรกมันไข่น้อยๆอยู่บัดนี้ผมมันบัดนี้จังเลยว่าขยายขึ้นขยายขึ้น ผมเลยอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา ไข่หน่วย
โอ้ไข่เนื้อบักใหญ่เลย
ครับ
กลม
กลุ่ม
คือไข่เป็ดไข่ไก่เฮานี่บ่
มันเป็นไข่หน่วยสีขาวๆครับ
สีขาว กลมอูรูคือฟุตบอลนี่ติ
ครับ
บ่เป็นรูปวงรีเลย
บ่ครับ
โอ้ ครับครับ ศูนย์คักครับ FC ครับผม ความฝันของน้องไผ่บักลาก็เลยว่ามันบ่เป็นหยังนะเพราะว่าเลขหาก็เฮาก็เห็นอยู่แล้ว
ครับ
คิดว่ามันตกลงมาหาเนี่ยมันสิเป็นบนเป็นล่างลูก
น่าจะเป็นล่างครับ
มันตกลงมาข้างบนมาข้างล่าง
ครับ
ใครก็นั่งบักลาก็นั่งอยู่กับใครอยู่
ครับ
คิดว่าเลขตัวนี้ล่างแน่ๆเลย
ครับ
บัดนี้สองสามมื้อมานี่ได้ฝันอีหยังบ่บัดนี้
บ่ครับ
ฝันทีเดียวเลย
ครับ
ปาดโอ้ ตกทีเดียว มั่นใจแม่นบ่ลูก มั่นใจกับเลข05นี่05กลับไว้จักหน่อยเนาะคานเป็น50ไปกลับไว้
เมื่อคืน
ขึ้น
ฝันบ้านไปบ้านหมู่ บัดนี้พากันย่างไปเล่นไฮ่นา 3-4 คนหลายย่างไปเล่นไฮ่นาไปพ้อ งูจงอาง ตัวยาวๆ
โอ้
ใหญ่ๆ บัดนี้มันเลื้อยไปบัดนี้ผมก็เลยหยุด บอกเซาเซาเซาสูบัดนี้มันลอยบัดนี้มันลอยไปน้ำน้ำเนาะบัดนี้ผัดหมู่มันจาม ใช่ มันเดือดตื่นขึ้นมามันโผล่หัวมามันก็ หันหน้ามาบัดนี้พวกผมก็แล่นว่าซั่น แล่นเข้าในซอยในบ้าน บัดนี้ไปหยุดฮอดเฮียนผู้ใดนี่ล่ะบัดนี้มันก็ หนีเข้าไปในเฮียนเขา บัดนี้ผมเลยหาซองเบิ่งสูหยุดหยุดหยุด บัดนี้บ้านโดนผมงวกไปทางนั้นงูมันเลื้อยขึ้น เลื้อยขึ้นกกโพ
เห็น งูด้วยเหรอพ่อ
ครับ
เห็นหอดงู
ครับ ตัวสีน้ำตาล
ที่ว่ามันนำมาเอาไข่บ่ลูก
จักบ่ฮู้
ถ้ามันนำมาเอาไข่วันนี้ เอา
แต่มันมีหงอนดิ
มีหงอนอยู่ งูมีหงอน
หงอนเป็นหงอนหน่อย
โอ้ งูจงอางนี่
ๆครับ
ปัดโอ้ มันสิเป็นหยังแบบนี้ลูก
ผมก็บ่
บ่ฮู้มันเป็นหยังแต่ว่าบ่ฟังมีเพียงแต่ว่าฝันเห็นมันมา มันลอยมาบอกมันทีแรกมันมาน้ำปลา
มันผมย่างไปไฮ่นาบัดนี้น้ำมันขังนั่นไฮ่นาครับ
โอ้
มันเรื่อยๆไป บัดนี้ ผมเลยแล่นหนีไปฮอดเส้นในบ้านผมเลยงวกหลัง ปัดไปเห็นงู คือสิงูจงอางเนี่ยแต่เป็นตัวแม่ตัวสีขาวๆ
โอ้
ขาวแบบขาวอีหลี มีหงอน ไล่มานำหลังผมเลยพากันแตกออก
โอ้พากันแล่นไปคนละทิศละทาง
ครับ
ก็เลยไปเห็นมัน เลื้อยขึ้นต้นโพ
ครับ
น้ำเอาไข่วะลูก น้ำเอาไข่ที่เอาไข่มาจากในน้ำในป่าน อันนี้ฝันครั้งที่สองมันบ่ลูกนี่
ครั้งที่สองฝันเมื่อคืน
ฝันครั้งแรกนี่ได้เอาไข่มา
ครับ
ฝันครั้งที่สองนี่ฝันว่างูไปเห็นงูใหญ่
ครับ
เอา FC เตี๋ยวเด้อครับเด้อ FC ครับผมน้องไผ่ฝันสองเทื่อ ฝันที่แรกได้อุ้มไข่มาฝันครั้งที่สองเห็นงูใหญ่นะครับเนาะเห็นงูใหญ่เลื่อยมานะครับเนาะ FC ครับผม เอาสำหรับเลขของน้องไผ่นี่ ขั้นฝันเห็นงูอยู่น้ำนี่ก็สิเป็น91ตัวเนาะครับเนาะสิบ่แม่นหยังดอก งูใหญ่เด้ ก็71กับ91นี่แหละครับ FC ครับผมเนาะเอาลงเอาไปให้ทั้งสองตัว71 91นะครับเด้อ น้องไผ่เพิ่นตีบ่เป็นหรอกครับเอาตีเอาแต่ว่าตัวนี้เน้นคือ05นะครับเนาะเอาละจับไปในลูก FC ครับผม ตัวเลขแนวทางของน้องไผ่ฝันแล้ววันนี้ครับ05เม็ดเดียวส่วน71 91หันคือเป็นเห็นงูนะครับงูตัวหนึ่งลอย เลื่อยมากนะครับเนาะ เด็กหน่อยไปเห็นงูพักกันแตกไปคนละทางครับ FC ครับผม ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะครับ ตามน้องไผ่จนเจองวดที่แล้วน้องไผ่เพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นบ่ฝันก็เลยบ่ได้ลงคลิปเพิ่น สำหรับ FC ที่ติดตามน้องไผ่นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์คิดฮอดคิดถึงน้องไผ่ครับถ้าออกตัวนี้มาครับ FC ครับผม คิดฮอดคิดถึงน้องไผ่นะครับ FC ครับผมขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ